สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู
3 ปีแล้วราคาเป็นแสนนะ
เป็นแสน
Channel นะคะขณะนี้นะคะ เราก็มาฟังท่านทนายนะ
30 ต้นก็3 ล้าน
ใช่ถ้าเรามี 30 ต้นเรามีเงิน3ล้าน
คะ ทนายอุทัยนะคะมาถึงที่เลยนะคะ
ถ้าขายปีนึงก็ได้ประมาณ1 ล้าน ถ้าขายลูกมันอ่ะ
ของพี่ ของพี่ทนายนี่ได้กี่ปีละ
ของผม ไม่มีผมเพิ่งปลูกปีกว่า
ปีกว่า
ที่มีที่ผมถ่ายนะ ผมมาซื้อที่สกลนครเป็นซื้อต้นที่เขา เพาะเม็ด
อ๋อ
เราก็ไปกินเราก็คือตอนนั้นผมสมัครสสนะผมบอกว่าทำไมต้องมีลูกต้องมีต้น
โอ้ ครับ
1,000 กว่าบาท 2,000 3,000 ทำไมไม่คือซื้อกิโลละพันไปทำได้62ต้น
อืม ครับ
มันตกต้นละ16 บาทเอง
อืม
ก็เลยว่าจะแจกชาวบ้านเขาปลูกไง ก็แจกเพื่อนไปเยอะอยู่แต่ตัวเองนี่ปลูกไว้ประมาณ25ต้น
ครับ อืม
ที่ออกลูกมา3ต้นตอนนี้ออกลูก3ต้นสวยด้วยนะตอนนี้แต่กินแล้วมันฝาดไง
ครับ
ไม่เหมือนเขานะของเขานี่อร่อย
ครับ
ของผมนี่เขาก็ถามซื้อผมบอกว่า200กิโล200เขาก็เอาอยู่ญาติๆนั่นแหละแต่ของเขานี่ก็คือถ้าสีแดงเขาขาย600นะเป็นที่สวนที่ตะการก็500
ครับ
แต่สีอเมดอาหารผมเอามาฝากเนี่ยอร่อยมากเลยนะตัวนั้นน่ะที่ตะการนี่ขาย700ที่นี่เขาขาย600ก็ได้มาเยอะพอสมควรอยู่ ก็เหลือเม็ดอาหารไหมเอามาอีกสักถุงนี่เอาไหมเหน่งหน่อย
ปกติเราก็จะเห็น
ครูวิทยาโทรมาคุยกันบ่อยนะ
พี่ทนาย ครับผม
ตอนนั้นช่วงที่ อาจารย์วิทยาโทรมานี่ผมเป็นกสจ อยู่ที่ยโสแต่ความจริงผมอยู่นู่นแหละเพียงแต่ว่าเรามาทำคดีให้เขาเขาก็เลือกเป็นกสจก็มาดูคดีใน
อ๋อ
องค์คณะนี้
ครับ
ก็เลยมาทำงานที่นี่2 ปีก็3 ปีนู่นแหละเพราะว่าเขากว่าก็จะเลือกชุดใหม่มา ก็เพิ่งเสร็จไปเมื่อ 3-4 เดือนก่อนนี่แหละ แต่จะอยู่กับการเองผมก็เป็นอวสอยู่
ครับ
สมัยหนึ่งเหมือนกัน ก็คือเอาทนายอยู่แต่ยุ่งกับการศึกษามากเลยนะดูแลแต่ครู ตอนนี้ก็
พี่ทนายตัวจริงอ่ะดูเด็กกว่าในคลิปเนาะ
63ตอนนี้
<laughs>
ตัวที่เอามาปลูกนี่ไม่ได้พันเอาเม็ดอาหารมาเพราะเม็ดอาหารถ้าต้นขนาดนี้ประมาณ 8,000 นะ
ครับ
ถ้าต้นเท่านี้เลี้ยง7 เดือนเนี่ยแล้วก็หาไม่ค่อยได้
อืม ครับ
ทีนี้ที่สวนนี่เขาแยกออกผมก็ให้เขาบอกว่าเขาขายคนอุบลใน70 ต้นเขาขายแค่
อืม
8,000 เขาต่อนะเขาขาย10,000แต่ ลดให้เข้าไป70 ต้น เขาเอาต้นละ 8,000 ผมก็บอกว่าผมให้ 15,000 เลยนะเอาให้ผมหน่อยสัก10 ต้นก็ได้เพราะว่าถ้าเราปลูกแยกหน่อนี่มันจะปีกว่านั้นนะ
ครับ
มันได้ลูกเลย นะ10,000 กว่านี่ออกลูกปีเดียว ออกลูกปีเดียวถ้าได้สัก 6-7 ช่อนี่นะช่อละ5 กิโลนี่35 กิโลนี่ก็ได้เกือบแล้วนะ
โอ้
ถ้าอายุมัน3 ปีมันก็ออกลูกปีที่3นี่
แล้วมันกินได้นานไหมครับ
มันก็ คือส่วนมากเราไม่นานนะเพราะว่า ก็เราใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ แต่มันไม่ถึงระดับนั้นที่บ้านเราเนี่ย
อืม
ก็คือคนมีแต่คนมาเอาตอนนี้มีแต่คนโทรจองนะเขาจะไปกินอ่ะ
ครับ
มันไม่มีมันยังไม่
<coughs> หมายถึงว่ามันให้ผลเนี่ยหลายปี
เอา80 ปี
โอ้
เนี่ยจะมาปลูกให้ อมน้ำมนต์นะเนี่ย
โอ้
กะรุ่นนั้นเลยนะ เพราะว่ารุ่นลูกเขาเลย เพราะว่าเก็บผลผลิตเต็มที่อยู่ที่40 ปีนะ
อ๋อ
โอ้เม็ดใหญ่มากเลย
อยู่ได้ 80 ปีนะ
ครับ
เนี่ย
โอ้นี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะว่าอี
มันมีสามสายพันธุ์
ต้นนี้อเมดาฮานนี่แพงนะแพงต้นพันธุ์ก็แพงขายเป็นสดก็แพงนะแต่กินสดหมดนะ
ซินี่นะฮะอ๋อ แพง
ตัวนี้คือคอนซี่นี่ที่เที่ยวมาเอามาลอง
อืม
ตัวนี้แพงใช่
โพลิซี่
วิศวกร ให้ลองลูกเดียว
อุ้มงานเหรอ
อืม
ตัวนี้ก็ลูกหนึ่งนะ ให้กิน สีนี้ก่อนนะเพราะสีนั้นจะหวานจัดกว่าตัวนี้
ตอนนี้หวานจัด
ตัวนี้ไม่หวานเท่า
อ๋อ
แต่ตัวนี้ไม่หวานเท่าอีกตัวนี้คือบาฮีนะ
อืม
ตัวนี้คือเขาเอามาให้ดูว่าลูกเล็กของเขาเนี่ย
อืม
อ๋อ
มันลูกใหญ่มากเลยเอามา
ครับ
ทีนี้ ผมก็เลยกล่าวว่าเอามาปลูกให้ตัวอย่างให้ชัยพลดู
อืม
คือนานๆไปนะผมชอบค่อยๆทำนะ
ครับ
คือถ้าสมมุติว่าดูตรงนี้ทำไปเรื่อยๆแล้วอีก 2-3 ปีมันออกลูกนะ
ครับ
ทีนี้เราชอบเราค่อยปลูกเอาพื้นที่สักไร่ครึ่ง
อืม
ปลูกนะก็ถ้าระดับราคาทุกวันนี้ก็ไร่ครึ่งก็ได้เงินล้านแล้วนะ
โอ้
ก็30 ต้นประมาณ
เพื่อเศรษฐกิจเนาะ
ก็ขายง่ายนะ
ครับ
ถ้าคนเก่งเน็ตเก่งอะไรนี่เขาเราขายทางอันนี้ก็ได้
ครับ
ขายทางอันนี้ก็มีคนสั่งเยอะนะช่องผมก็มีคนสั่งเยอะผมไปถ่ายของเพื่อนเขาก็สั่งอยู่เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรของเขา
ครับ ครับ
แต่ส่วนมากก็คือไม่พอขาย ที่นู่นมีประมาณ100 ต้นก็ขายได้ประมาณเกือบ2 ล้านแต่ละปีนะแต่เขาก็ไม่พอขายนะ
โอ้ ปีละ 2 ล้าน อืม
มันยากคือไม่พอขาย เรา
พี่เด็กมีอะไรจะมอบให้ทนาย
ว้าว
นี่ยังไม่นี่เลยนะยังไม่ฉ่ำเต็มที่นะคุณกินดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันยังไม่หวานจัดนะ
อืม
แต่สีแดงจะมีฝาดนิดๆนะ แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีฝาดเพียงแต่ว่าที่ไม่หวานจัดเพราะเขาต้องรออีกประมาณ2 อาทิตย์แต่เรานี่ไม่มีแล้วไม่มีเวลาไงเราจะมาแล้ว
ไอคิดทนายครับ อันนี้
อ๋อ
FC ของเมเดย์ครับผม
อ๋อครับขอบคุณครับของ
ของแท้ครับผม
เป็นพระพุทธชินราช
แท้โอ้ยได้พระพุทธชินราชด้วยขอบคุณมาก
นะคะคุณหนึ่งก็มอบพระพุทธชินราชของแท้ให้ท่านทนาย
ของแท้ครับของแท้
ขอบคุณ
นะคะ
จากพิษณุโลก
มากครับ
ในอุ่นไทย
ของแท้ครับ
อันไหนหวานนี่เหรอ
ในอุทัยนะคะแล้วก็ทนายอุทัยนะคะก็ได้เอา
ตัวนี้หวานจัด ลุงกินต้องกินตัวนี้ก่อนตัวนี้มันจะเหมือนอ้อยนะมันจะเหมือนอ้อย
อ่าชอบแบบอ้อย
ไม่มันแล้วแต่
อินทผลัมนะคะมาให้ชิมนะคะ
แต่เพชรลองกินดูว่ารสชาติมันจะมีเสน่ห์ของมันนะ
เหมือนอ้อย แล้วทำไมไม่ซื้ออ้อยมากินเลยท่านทนาย
เสน่ห์ของมัน โอ้ยมันคนละอย่างกันตัวนี้มันอินเตอร์มาก เวลากินเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีความพิเศษของมันนะทำไมเราต้องไปซื้อ600 เนี่ย
เนื้อเยอะมาก
กินดูแล้วเราจะรู้ว่ามัน600ก็ไม่แพงนะ
ครับ
เพราะผมนี่ก็ต้องกิน เอาไว้ในตู้เย็นเรากินข้าวเสร็จเราก็มากินเล่นอะไรวันละ 4-5 ลูกนะเราก็ทำไปอย่างนี้
ต้นละ 2,000
ก็คือถ้าเรามีเงินเนาะ
10 ต้นก็20,000
ไม่ใส่บุตรขา
เดี๋ยวจะให้พี่สาวส่งให้ยัก20
ถ้า
ต้น
10ต้นนะเราปลูกไป3 ปีเราก็เหมือนมีเงินล้าน
อย่างนี้คือเอาไปเพาะได้ไหมครับ
ไม่ได้
เพาะไม่ได้
เพาะเม็ดอย่าไปทำที่ส่งมาให้คือเขาเพาะเนื้อเยื่อตัวนี้มาจากอาหรับเอมิเรตส์นะ
อืม อืม
มันจะมีของอาหรับเอมิเรตส์ของ อะไรนะ ไอ้คอมมิวนิสต์ใหญ่นะ
พี่เน่งชอบสีแดง
ลองดูลองดู
ชื่ออะไรนะไอ้ อิรักอิหร่านมีอิหร่านอาหรับเอมิเรตส์และอังกฤษนะอังกฤษนี่มันจะเลี้ยงยากนิดหน่อย
อืม ครับ
เราก็เลยเอาอาหรับเอมิเรตส์นี่เยอะมากกว่า
ต้นนี้มันมีพวกเพศเมียเพศผู้ด้วยใช่ไหมคะ
มีแต่บางคนถ้าเราซื้อเพศผู้มามันก็จะแพงกว่านิดนึงแต่ผมนี่ไม่เพราะผมเอาเม็ดไปเพาะแล้วได้ต้นผู้เยอะเลย ผมก็เลยไม่ต้องซื้อเขา
อืม
อืม
ผมเอาแบบสีเหลืองนี่แหละไปเพาะมา ก็ได้ต้นผู้ประมาณ 7-8 ต้น
มาเยอะมากเลย
เราก็เอาไปใส่ถุงไว้นะ พอเราจะผสมนี่ผมในคลิปผมมีก็คือเอาของปัดหน้านี่ไปใส่แล้วมาปัด ที่เขาออกมาเราก็คลี่ออกแล้วปัด
อืม ครับ
นะ
อ๋อมันต้องดูแลรักษาแบบนี้เหรอ
ก็ใช่สิจะเอาเงิน
ปลูกไว้เฉยๆไม่ได้บ่
จะเอาเดือนละแสนนี่นะทำไมไม่ทุ่มเทบ้างอะ
อืม
ไม่ปลูกไว้เฉยๆไม่ได้บ่
ก็ได้มันคือแมลงมันผสมพันธุ์ให้เรานี่มันจะไม่ดกมันไม่สวยเราก็ตัดแต่งกิ่งเหมือนสาวเลยนะคือลงมาช่อจะเพียงกันปึ๊บเลยที่เขาทำเนี่ย
ครับ อืม
เขาจะ ทีนี้ก็แต่งลูกออกมันจะพอดีกันแดะเลยนะต้องแต่งลูกอีกด้วยเอาทิ้งประมาณ 60% ก็เหลือไว้สัก
อืม
40% มันก็นี่แหละที่เขาเห็นนี่คือก็แต่งแล้วนะนี่รอยก็ถักออกใช่ไหมนี่
อืม
เขาก็บิดบิดบิดออกตั้งแต่ตอนเล็กเลยนะเขาจะบิดทิ้งบิดทิ้งมัน
นึก
อืม
โตมา
ว่าปลูกกินไม่ลดว่าแม่น
ถ้ามันเอาไว้ชิดนี่2 อัน 3 อันก็ออกนะถ้าเอาไว้ชิดมันก็โตไม่ได้มันก็ดันกัน
ครับ ครับ อ๋อ
ชื่อพันธุ์อะไรครับ
อินทผลัม ตัวนี้อเมดาฮาน
อเมดาฮาน
เอาไม่ได้
อเมดาฮานตัวนี้โคเนซี่
คุณซี่
เอามาลองชิมดู
ครับลองนะครับ
หวานมาก
ลอ
ลองขอบคุณครับ
งดูแต่ตัวนี้นี่ราคาจะถูกกว่าเพื่อนประมาณ400แต่ตัวนี้เราเอามาให้ดูเฉยๆมันเล็กไง
อืม
เขาให้ดูว่าถ้าปล่อยไว้เยอะๆมันจะเล็ก
ปลูก
ครับ
แต่ของพ่อเองจะ
ในนาได้ไหม
เพื่อนอยู่ตรงไหนลูก
ใหญ่นะ
ปลูกในนาได้บ่
ใส่ไหนลูก
ก็ปลูกในที่สูงนะ
อ๋อเขาเคยเห็นหน้าสิ
ก็เหมือนว่าที่ตรงนี้อ่ะพูดอย่างนี้
ขอบคุณนะคะ
ที่ที่เป็นลูกรังจะดีที่สุดในการปลูก
คุณมีบุญ
อ๋อ
นะ
เล็กแม่เล็ก
ลูกรังนี่คือโอเคเลย 100%
ปลูกใส่คันไถนาไปหรอ
ได้แต่ วงที่มันจะกินอาหารเราควรจะมีสัก3 คูณเมตร3 คูณ 3 รอบ
อ๋อถมใหม่เนาะ
ก็คือเราถมมาเรื่อยๆไง โอ้ยต้นหนึ่งนี่
เข้าไปถมหน้าแล้วแบบนี้
เนี่ยลุงจิม ต้นหนึ่งนี่เราได้เท่ากับนา20
อร่อยนะ
ไร่ใช่ไหม
นี่พันธุ์อะไรนะ
เรา
คุณซี่อะไร
ก็ทำเอาก็ได้ใช่ไหมค่อยๆ
โมเนซี่ โมเนซี่
โอเนซี่อันนั้นอ่ะ
ทำตัวนี้ซี่
กับเม็ดดาฮานกับบาฮี
ตัวนี้ อเมดาฮานตัวนี้บาฮี
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ครับ
ลองดูอร่อยไหมถ้าอร่อยเอาไปปลูกนะวันนั้นดูคลิปอยู่ที่ว่าที่อยู่
ครับ
บายพาสใช่ไหมวันนั้นไปดูที่ว่าอยู่ริม
ครับ
มาที่ชุมชนยู
คลองนะ
ครับ
ทูบเบอร์ในช่วงค่ำ
ดูคลิปอยู่ วันหลังก็ไปดูของพี่ยาวมาดูที่พี่เหน่ง
มามอบให้กับ
พิทยาก็โทรมาเล่นบ่อยอยู่แต่ก่อน
ไม่ได้ป้า
โทรแล้วเนาะ
เครื่องของท่านทนายต้องไป modify ใหม่นะครับ เพราะว่าเมมก็เต็มอัปเดต
ทำยังไงถึงจะ modify ได้ คือยังไง ลบยังไง
เดี๋ยวลบให้ครับโอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับขอบคุณท่านทนาย อุทัย มากนะครับ
ส่วนมากมีแต่ลูกสาวได้
เครื่องคือผมบอกนั่นแหละ ชื่อเครื่องใหม่
โอ้แมนแมนแมนเครื่องนี้ล่ะที่ซื้อ
อันนี้ครับมัน
มาถามมีแต่คน40,000 50,000แล้วจะซื้อเครื่องสัก16,000เนี่ย
ได้ครับ
12,000ก็ได้ครับ
เออเครื่องละหมื่นกับพ่อแล้ว
Oppo Reno 7
เออ12,000เหรอ
แรงเร็ว12,000ราคา12,900ไปต่อเขา12,000เขาขายให้เลย
เหรอ
คนที่นี่เขาซื้อเดียวละ
เก็บเท่าไหร่
128
128ไอ้ตัว16,000นี่มันเก็บเท่าไหร่
16,000ไม่รู้ครับ
ของเขาใส่ของ
ก็ค่อยไปดูนะผมชอบ oppo เครื่องนึงซื้อมา ข้อมูลเก็บ240นะไม่ได้ใช้เลยคือนี่ข้อมูล120มั้งหรือประมาณนี้แหละมันเต็มเต็มแล้วเต็มอีกนี่ก็นานแล้ว
เอาไปให้ลูกสาวลบซะครับ เดี๋ยวที่ไปลบขาด
ว้ายมีแต่ลูกผู้สาวค่อยเดาไม่ได้นะเนี่ยเอา
มีละครผู้ใหญ่นะ
ไอ้ไม่มีเออมี
ละครผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ก็มีโอ้ยเจอมากเนี่ย
อันตรายมากเลยนะครับ
มันต้องแยกอีกเครื่องนึงครับตัวนั้น
มีสองเครื่องอยู่แต่ว่า
วันนี้พักที่ไหนครับ
ก็ยังไม่พอใจนะจะซื้อเครื่องใหม่อยู่
ท่านทนายพักที่ไหนครับ
ที่นี่เนี่ยใกล้ๆนี่อะไรเนี่ย คุณเรือคำ
เรือคำ
แต่คุณพ่อมาด้วยกับลูกสาวก็เลยให้พักคนละห้องรอแล้วกัน
ใช้ตัว Oppo Reno 7
ห้องละ500ใช่ไหมครับ
พอนะ
ห้อง500
Reno 7 Z ก็พอ
เขาบอกว่ามีอยู่ที่เดียว
Reno 7 Z ราคาเท่าไหร่
Reno 7 Z ประมาณ หมื่นเท่าไหร่นะ
12,000ป่ะ
12,000 12,900
ใช่บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
7Z เนาะ
เดี๋ยวผมเอาให้ดู เดี๋ยวผมเอามาให้ดูแป๊บเดียว
เรายังไม่ได้เบอร์โทรใครเลยนะโทรมาก็ไม่เอาเบอร์โทรลุงจิมไว้ก่อน เราไม่มีเบอร์โทรได้มีแต่พิมพ์บอกแกแกก็ไม่อ่านแต่กดรูปหัวใจให้เฉยเลยนะใครก็ไม่กล้าให้เบอร์โทรเนี่ยนั้นเนาะ
ผมนึกว่าอายุสักเยอะแล้ว
ผม 63
กินเงินเดือนเยอะ
โอ้ยังหนุ่มอยู่ แต่ว่าอายุเยอะแล้ว แต่หน้ายังหนุ่มอยู่เราหลอกเด็กได้เยอะครับ
เฮ้ย
ทนายเท่ากันแล้วก็คู่ยังเงื่อนอายุเขา03บอกครับ
02
จิมขอเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
เกิดปีจอ02
050 2190
เกิดปีกุลเนาะ
เบอร์โทรบอก
เกิดปลายปีใช่ไหม
โอ้สิลับ
ปีกุลก็ต้นปี
ปีกุลเออ
เฮ้ยไม่ใช่ปลายปีหรอกมันประมาณกันยา
ถ้าโทรหาก็
ID ไลน์ดีกว่า ID ไลน์ดีกว่าครับ ID ไลน์
เอาไลน์ไว้ด้วยก็ได้เพราะว่าจะได้ทักไลน์มาบอกแกนั่นแกนี่นะ
M
M
8484
มัก
ถ้า
ยังอีก
ค่ำคืนมานี่เราก็
นี่นี่นี่
นอนที่นี่ไหมที่นอนที่นี่
ผมมีบ้านอยู่
อ๋ออยู่ข้างในนะ
นี่7 Pro
ไหนไหนไหน
7 Pro นี่ประมาณเกือบ20,000มั้ง
เหรอ
แต่มัน AIS แล้วเราใช้ AIS ปีหนึ่งแล้วเราซื้อโปรเขามันจะลดเป็นหมื่นอ่ะ
เหรอ
ตัวนี้ดีครับตัวนี้ดี
เออ เอามีแต่ทนายอุทัยพาไปดูขึ้นเยอะเลยเนี่ยเจ้า MC
เครื่องนี้ผมบ่ค่อยได้ถ่ายเก็บไว้
ตัวนี้พอใช้ได้อยู่ไหม
โอ้ดีเลยแล้ว
เหรอ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
แรงเร็ว
subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ
ใจ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ